สวัสดีในสำนักงานครับพี่น้องครับปาดมื้อนี้คือคืมคือ อากาศเป็นตาฝนตกอีกแล้วพี่น้องนะครับอยู่สำนักงาน เขามาถ่ายคลิปสู่พี่น้องเมืองกันนะเป็นไดทีมงานเฮามาจากพะเยามาฮอดจักคันแล้วผู้ใดมาเนี่ย เป็นจังไดมาจังไดมาเบิ่งกันนะพี่น้องนะครับ ในสำนักงานผู้ใดมาฮอดแล้ว แน่รถคันใดบ่ทันมาแน่ นะครับเบิ่ง ลักษณะอยู่ในสำนักงานตอนนี้คือเป็นโล่งๆแสดงว่ามาบ่ทันฮอดก็มีฮื้อใดบุรถบัสก็บ่ทันเห็นพี่น้อง บ่ทันเห็นหลายอันอยู่เด้ไปเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งพี่น้อง สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินตอนนี้ทีมงานที่มาจากพะเยา ใครมาถึงบ้างใครที่ยังไม่มาบ้างนะครับเราจะไปดูก่อน นะครับมีผู้ใดอยู่บ่อยู่ในนี่ก็ดีพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้องครับผู้ใดมาแน่ผู้ใดบ่ทันมาจะได้แต่ว่ารถตู้บ่อ้วนเห็นแล้ว รถหกล้อคันนั้นก็เห็นแล้ว รถบัสบ่เห็น จังไหนน้อไหนน้อเดี๋ยวเขาไปถ่ายคลิปเบิ่งก่อน ลุงตู่ก็เห็นลงเฟซอยู่ว่าจักแม่นฮอดไสลุงตู่ก็ดี ลุงตู่ป้าหน่อยเห็นลงเฟซอยู่ อันนี้รถพ่อใหญ่พนมคันนี้ได้เอาไปอยู่บ่รถพ่อใหญ่พนมเนาะ เอาเดี๋ยวจอดรถลงไปเบิ่งก่อนพี่น้อง อืมผู้ใดอยู่ไสแน่เนาะมาแน่เนาะ ผู้ใดมาผู้ใดบ่ทันมาบ้าง ในสำนักงานนะครับตอนนี้นะครับ ก็จังเห็นแต่ฉากแสดงว่าเขาเจ้าเอารถ เอารถมาลงลงของแล้วเขาเจ้าเอารถเมื่อบ่จักเนาะ นะครับรถหกล้อรถหยังเพิ่นเอารถมาลงของแล้วเพิ่นก็เมื่อ นะครับก็เลยบ่เห็น เงียบมิดซีรีเลยพี่น้องบัดนี้ในสำนักงาน มิดจีรีเลย มีหกล้อหนึ่งคัน กับรถมอเตอร์ไซค์เสียออกแล้วก็รถ ปิกอัพลงตู่ อือคือมิดคือมีแต่บาดนี้อยู่ในสำนักงานพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยู่แน่นอน สุดผู้ใดละหอยลำลามอยู่นี่ รถตู้พ่ออ้วน เดี๋ยวไปถามพ่ออ้วนเบิ่งก็ได้ดอก ผู้ใดอยู่ผู้ใดมาจังไดคือมิดคือมีแต่สำนักงานเฮาพ่ออ้วน พ่ออ้วนอยู่บ่พ่ออ้วน เอ้าอยู่อยู่ตัวนี้ ได้ยินแต่เสียงอยู่ผู้เดียวติเดี๋ยวนี้ ไปใส่เบิดพ่อ มาฮอดไปนี่
มาแล้วคอนวอยเขามาแล้ว
คอนวอยมาแล้วรถรถหกล้อมาแล้วขนของลงละอัน
เออเดี๋ยวต้องไป
เขาเจ้าเมื่อติ
บนเห็นต้องไปตัว
โอ้พ่อใหญ่ตู่เห็นลงเฟซอยู่จักแม่นอยู่ไส
เออเพิ่นเพิ่นนอนอยู่ตีนเขาเมื่อคืน
เออเพิ่นนอน กำลังมานำก้น แต่รถบัสนี่ มาแล้วมันมาฮอดแล้วแม่นบ่
เออระวันฮอดแล้วเห็นสมัยมาอาบน้ำอยู่
อ๋อแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จอดอยู่นี่นี่ซื่อ
เออเพิ่น ไปส่ง
ปาดคือได้ซีนมาเฮ็ด
พากัน
ซีนหลอดดีแท้
พากันไปซื้อมาก้อยมื้อเช้านี่
เด้ <laughs> ผมก็หัวแต่ฟื้น มาฮอดเมื่อคืนนี่เด็กๆส่งจานเมื่อกี้ส่งจานอุเทนแล้วก็
เออ
กินข้าวนอนหลับหัวแต่หูเมื่อนี่หัวแต่ฟื้นนี่โอ้ยลอยแห้ง
มาฮอดเมื่อคืนนี่เที่ยงคืน
นั่นแหล้วซ้ำๆกันไล่ๆกันนั่นแหละพ่อ
ฝนตกตลอดลงเขามาหล่นโอ้
จอดกินข้าวมาสุดทางผมก็เลย
อืม
พี่อยากคักเนาะขับรถไกลๆดิเนาะโอ้ยเมื่อยเลยนะพี่น้อง
สาดก็ขับสาดไปไกลๆมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
เมื่อยเมื่อย เจ้าจนลอยเบิดยังวะ
เออ
เพียเบิดเลย บ่ว่าผู้ใดล่ะขับรถน่ะตั้งแต่ผู้นั่งนำข้างๆก็ซื้อกับเมื่อยเนาะ
แม่น
เฮ็ดก้อยแล้วว่าติ บัด
ค่อยแล้วก็เลยเหลือเลยสิไปทอด
โอ้เฮ็ดสิ้นหลอดไว้ทอดเอาเอาเอา ผมก็ไปกินข้าวอาหารตามสั่งมาป๊าดบักพริกจังได๋มันหน่วยใหญ่ตัวนี้
พี่ก็
อุ้ยเฮ็ดอันนั้นเนาะ
พี่เจ้าภาพฝากเด้
ป๊าดหน่วยบักใหญ่เลย
เพิ่นเอามาฝากครัวเด้
เต้
แซ่บอยู่ล่ะเผ็ดๆจักหน่อยมันบ่เผ็ดหลายเฮ็ดแจ่ว
เฮา เฮาปาดออกเอาใส่มันออกไม่พอเอาใส่เอาในมันออกแล้วก็เอาอัน เอาในยัดแม่
เออ
เอาอันหมูสับ
เออ
หมูสับปรุงรสแล้วก็ยัดเข้าไปแล้วก็ไป เอาไปนึ่งเอาไปปิ้งจังซี่แซ่บเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
หน่วยใหญ่จังซี่แม่ ว่าพยาบาลไล่สดติเปิดฟังติเดี๋ยวนี้เสียงออมๆอยู่นั่น
ก็ไล่สดชั่วโมงที่แล้ว
<laughs> โอ้ย บักออกไปใส่บักออกนี่
นอน
โอ้นอนอีหลีตัวนี้คอรออยู่พุ่นน่ะ กินข้าวแล้วบ่แล้วจังได๋นอน
กินแล้ว
อากาศดีมื้อนี้นอนแซ่บเนาะ
ว่าวัดสิโรคข้อนี่มื้อแลงสิหายากินอีกอยู่นี่
โอ้กินยาลัดไปโลดเพราะว่าเพราะว่าหยังว่าติเพราะว่า อากาศมันเปลี่ยน
เออมันถือฝนเลย
เออเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวอยู่นี่สามฤดูเลยมื้อเดียวนี่ โอ้หลับแซ่บเนาะลูกพี่เนาะ <laughs> ลูกพี่ออกนอนหลับ แสดงว่าช่วงนี้มีแต่คนนอนนะครับรถบัสมาฮอดแล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาจอดในสำนักงาน น่าจะเหลือรถลุงตู่หนึ่งคันนะครับที่กำลังตามหลังเพื่อนมานะครับแต่อยู่สำนักงานตอนนี้ก็ ทีมงานก็สินอนพักผ่อนกันนั่นแหละนะครับ เงียบๆแน่เด้อมื้อนี้เด้อเอาถ่างานอีกวันที่ยี่สิบแปดพี่น้องอยู่เมืองพล ยี่สิบแปดเมืองพล วันที่หนึ่งอยู่หนองคาย วันที่สอง นะครับวันที่สองอยู่ หนองบัวลำพูวันที่สามอยู่สกลนครนี่แหละครับคิวงานตอนนี้ นะครับ แม่ครัวก็มาฮอดแล้วเพราะว่าเพิ่นเห็นเขียนกับข้าวกับน้ำไปแล้ว คนน่ะมักงงมักหอยผักนอกปื๊ดผักนอกไหม กระสอบบักใหญ่เลยผักนอก ผักนอกหลายได้ทั้งพุ่น บรรยากาศในสำนักงานก็ลมเย็นวีวีครับพี่น้องมานี่นะครับ ลมเย็นวีวี อากาศดี นะครับ บ่ฮ้อนบ่หนาว แต่ว่าอยากออกสีทางหนาวหน่อยนึงอยู่ นะครับโอ้ยไหหน้าทางหลัง เขาเจ้าเตรียมไถหน้าแล้วเขาเจ้าสิเฮ็ดหน้าปีหน้าปังบ่เนี่ย บรรยากาศข้างสำนักงานนะครับ รถพ่อใหญ่พนม <laughs> บ่ได้เอาไปบ่คันนี่คือจังไหนหรือเอาไปอยู่บ่เออเอาไปเนาะ คันนี้ก็เอาไปบ่ได้ลืมข้าว คันบ่เอาไปป้ายมันสิอยู่จังไดนะครับ ป้ายบ่ติดอยู่นี่ตลอดพ่อใหญ่พนมเอาคันนี้ไปบาดฮอดพะเยานะครับคันนี้ บ่ธรรมดาเลยครับนี่ ถึงพะเยามับเลยเนี่ยรถพ่อใหญ่พนมคันนี้ สุดยอดสุดยอด อ้าว ปู่เอ้ยลูกหลานเดินทางตลอดปลอดภัยสุขูสุคนมาฮอดสำนักงานเบิดละละเหลือรถลุงตู่คันเดียวเอา มาฮอดเบิดสุคัน พักผ่อนกันเตรียมออกเดินทางอีกกับวันที่ยี่สิบแปดหนึ่งสองสามสี่มื้อสี่งานบัดนี้เนาะปู่เนาะ อ่ะ ครับปู่เพิ่นก็ ดูแลปกปักรักษาทีมงาน เพชรลำเพลินเฮานี่ล่ะนะครับ บ้านนักดนตรีนี่ผู้ใดอยู่เนี่ยเห็นแต่รถมอเตอร์ไซค์น่าจะเป็น น่าจะเป็นสร้างน้อยนะครับอยู่นี่นี่ ไก่ย่างสร้างน้อยเพิ่นปักอยู่นี่เด้ บ้านนักดนตรีหลังนี่ โอ้บักม่วงจับหมากติดเบิดละตัวบักม่วงนี่เนาะ บักม่วงอันปีนี้ดกขนาดดอกแต่ว่าหมากได้ซ้ำนี่ครับนี่ บักม่วงอันเริ่มต้นก็มาก็เป็นสีแหล่ๆเลย บักม่วงเขียวใหญ่ เริ่มเปลี่ยนมากันแหล่โลดนะครับต้นนี้ตั้งเป็นสีนี่ทุกปีเลยพี่น้องนะครับ บักม่วงพันธุ์เดียวกันครับอยู่หน้าบ้านจันลอยอยู่เขมราฐอยู่หน้าเฮือน แต่ว่าใหญ่ที่แรกก็สิเป็นสีม่วงๆจังซี่ล่ะ เพราะนั้นจังสิเป็นเขียวใหญ่ แต่ว่ากินสมบ่ทันได้ดอกซ้ำนี่กำลังขม มันบ่สมครับซ้ำนี่มันกำลังขม ก้อยเจียวกินสมโอ้ย คิดอยากได้บักม่วง ขี่ไหลขี่ร่วงเลยกินบักม่วงนี่ นี่มะขามแปรนี่มะขามเทศนี่หลายแห้งต้นนี่ บ่แม่นหลายธรรมดาดกความ อยู่สำนักงานนี่นะครับ มะขามแปรหรือว่ามะขามเทศนะครับกินเมียงนี่พยาบาลละมักตำเมียง ลำคาเมียงหัวสิงไข่แล้วก็บิดไปกินครับนี่ปากอ่อนๆมานี่ โอ้ยแตกบ่ได้อยู่เทิงพุ่นน่ะ ดกดกดกต้นนี่ดกอยู่ เอาพาพี่น้องเขามาเบิ่งสำนักงานคลิปนี้ก็สิขออนุญาตบาดคำนะครับถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันนี่ละบรรยากาศ นะครับอยู่สำนักงานทีมงานก็ถามผู้อ้วนแล้วว่ามาเบิดแล้วล่ะรถบัสรถหยังก็ดี นะครับ ก็ต่างคนต่างพักผ่อนเนาะลางคนก็เมื่อบ้านเมื่อซอง นะครับหาพักผ่อน เตรียมมาลุยงานตัววันที่ยี่สิบแปดนะครับ โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย